สวัสดีครับผมทำไฟไหม้นะแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นอาชีพนักสู้เลย โอ้โห รูบี้นั่นแหละครับ นี่ ก็ต้องให้อย่างนี้ดิ โหถือเคียวด้วยมันเลย ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เมียว ดีนะที่ไม่โดนเป็ด มันหายไปยัง What that รู้สึกว่ามันจะหายนะ ก็ใช้วิธีหนึ่งสิครับรออะไร ย่างช่วยทอดกล้วยนาหน้าตายเลย ปั๊บเขาให้ รูบี้เทพเป็นไง เทพ กระตุ้นด้วยครับ โรไร รูบี้ของเรานี้ค่าก็เยอะอยู่นะ นี่คอมศัตรู นะ ฆ่ากันต่อ เอาหายไปไหนแล้ว พระเจ้าช่วยทอดกล้วย นาน่าตายเร็วมาก โอ้โห นาน่าเดสมอลเล่เลย เอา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  มีตัวนะไหม ไม่มี รู้สึกว่า ไม่มีตัวนะนะ เราก็สามารถไปได้นะดิ เมียว ยังไงฆ่าก็ได้นะ โอ้โห รู้สึกว่าฆ่าได้เยอะมาก Legendary Legendary โอ้โหนาน่าเอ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 าตีป้อมเอาเอาตีป้อม นาน่ามา ก็ งัดงัดไป ตีป้อมมาต่อ รูอีด้วยด้วย ไม่เคยตัวเป็นตัวที่มันปล่อยออกมา ก็ไม่เคยเป็นเลย ป้อมนี้ตีหนักมากเพราะว่า มีผู้รักษาป้อม เอา ทำให้ช้าทำไมเนี่ย เอาเหรอเสกเหรอ เราก็สามารถหนีมาได้ นี่ เพื่อชนะแล้วครับ เอาวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาเดี๋ยวส่งถ่ายก็ได้กันนะครับ